ขอถวายความนอบน้อมของข้าพเจ้าต่อพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นครูของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นสาวก ขอโอกาสกล่าวธรรมกล่าววินัยนะครับ วันนี้จะพูดถึง มีพระเถระที่ ท่านได้บวชมาสามสิบกว่าพรรษา ท่านก็ได้มรณภาพไป คุณงามความดีของท่านก็ได้พาชาวบ้านนี้ ได้ทำงานทำอะไรในพระศาสนา แล้วท่านก็กินเจมาตั้งแต่สามเณร ยันกระทั่ง ท่านเสียชีวิตลงไป ไม่ได้เคยได้ไปตรวจ พอไปตรวจอีกทีก็ได้เป็นโรคไตระยะสุดท้ายแล้ว ใช้เวลารักษาตัวอยู่ก็ประมาณสัก เดือนสองเดือน ก็เพิ่งจะได้เสียไป ที่นำเรื่องตรงนี้มาพูดมาเล่าให้ฟังอย่างเงี้ย คือคนหนึ่งคนอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเรามีคุณงามความดีตั้งแต่ เล็กยันโตอยู่ในศีลในธรรมอย่างเงี้ย ยิ่งเรากินเจพาชาวบ้านเขาได้ สร้างเจดีย์อะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ย แม้อาจจะยังไม่บรรลุมรรคผล แต่ว่ามันก็จะเป็น เขาเรียกว่าวิหารทานเป็นพวกเจดีย์พวกอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะได้สร้างสะสมบารมีไป ใจที่มันเคย เคยคุ้นเคยกับความดีมาตั้งแต่วัยสามเณร แล้วก็บวชมาอีกก็หลายสิบปีอย่างเงี้ย แล้วไม่ได้ออกนอกลู่นอกทางอย่างเงี้ย คือถ้าเราสร้างเหตุไว้ดีอย่างเงี้ย มันเหมือนกับต้นไม้อย่างเงี้ย ต้นไม้เวลาถ้ามัน เอ็นเอียงไปทางไหนอย่างเงี้ย เวลามันล้มมันก็จะล้มไปในทางนั้นแหละ การทำคุณงามความดีก็เหมือนกัน ใจที่มันคุ้นเคยกับความดีอย่างเงี้ย เวลามันหมดลมหายใจไปอย่างเงี้ย ยังไงมันก็ไปดี เพราะว่ามันไม่ได้ไปออกนอกลู่นอกทาง แต่ถ้าใจที่มันคุ้นเคยกับความชั่วที่คุ้นเคยกับความไม่ดีอย่างเงี้ย เวลามันจากโลกใบนี้ไป มันก็จะไปไม่ดี ทั้งดีและไม่ดีอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นแค่ สิ่งที่เราจะไปพักแค่ชั่วคราว ถ้าหากว่าเรายังไม่ถึงที่สุดอย่างเงี้ย แต่ถ้าหากเราไปอบายเราก็จะทุกข์แสนทุกข์ ถ้าไปสวรรค์เราก็จะไปพักได้ชั่วคราว ถ้าหากว่าอินทรีย์บารมีเราแก่กล้าอย่างเงี้ย ช่วงที่เรายังมีชีวิตอยู่ที่เรามีโอกาสได้บวชเข้ามา ได้ประพฤติพรหมจรรย์อย่างเงี้ย ให้เราน้อมคำสอนของพระพุทธเจ้านี้มาเดินทางสายตรงเลยในศีลสมาธิปัญญาเนี่ย มันจะได้ไม่เสียเวลาไปกับเรื่องอื่นๆ ไอ้ถามว่า สร้างเจดีย์สร้างวิหารทานพาโยมเขาทำมันดีไหม มันก็ดี เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าท่านปรารถนาที่จะสร้างบารมีต่อเราก็ไม่รู้ เพราะสิ่งเหล่านี้จะรู้ได้ก็มีแต่พระพุทธเจ้ากับเจ้าตัวที่บารมีแก่กล้าเท่านั้นแหละถึงจะรู้ตัวได้ แต่ถ้าหากว่าเรา ต้องการจะทำมรรคผลนิพพานให้แจ้งไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารอย่างเงี้ย เรามีโอกาสได้บวชเข้ามาแล้วอย่างเงี้ยเราน้อมคำสอนของพระพุทธเจ้านี้มาเพียรใส่ตัวให้มากๆให้มันอยู่ในศีลสมาธิปัญญาเป้าหมายที่เราวางไว้สูงสุดเพื่อความหลุดพ้นออกจากวัฏสงสาร จะได้ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิด เราตั้งเป้าหมายไว้ให้มันสูงสุดถ้ามันถึงข้ามฝั่งได้เราก็จะข้ามฝั่งในชาตินี้ ถ้าหากมันข้ามฝั่งไม่ได้เนี่ยเราก็จะงดเว้นบาปกรรมทั้งปวงทำความดีให้ถึงพร้อมทำจิตใจนี้ให้ผ่องใส ความอดทนอดกลั้นนี้จะเป็นเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง มันหย่อนจากพระนิพพานมาเราก็จะไปพรหมโลกมันหย่อนจากพรหมโลกมาเราก็จะไปสวรรค์ ให้เรามีคุณงามความดีอยู่ในศีลสมาธิปัญญาอย่างเงี้ยเปรียบเสมือนต้นไม้นั่นแหละมันเอ็นไปทางไหนเวลามันหมดลมหายใจอย่างเงี้ยมันก็จะไปในทิศทางนั้นแหละเพราะว่าจิตเรามันคุ้นเคยกับความดีเพราะเราไม่ไม่ไปสร้างเหตุที่ไม่ดี แต่หลายท่านอย่างเงี้ยบางทีมันต้องไปก่อสร้างเงี้ยมันก็ ไม่ค่อยมีเวลาภาวนาสักเท่าไหร่เพราะว่าใจเนี่ยมันก็จะไปอยู่กับงานแล้วก็เรื่องหาเงินหาทองหาปัจจัยอะไรต่างๆกว่างานมันจะเสร็จแต่ละงานอย่างเงี้ยมันก็จะมีเรื่องกระทบอะไรต่างๆนี่ก็เต็มไปหมดเลย อันนี้หมายถึงว่าสำหรับท่านที่ไปสร้างเยอะๆนะแต่ถ้าหากว่าไม่เกินวิสัยเราก็ให้โยมเขาทำส่วนเราก็ทำศีลสมาธิปัญญาแล้วก็น้อมคำสอนของพระพุทธเจ้านี้มาเผยแผ่มาบอกกล่าวกับพุทธบริษัทเผื่อว่าท่านไหนที่เขามีความศรัทธาเขาจะได้น้อมคำสอนของพระพุทธเจ้า มาปฏิบัติใส่ตนทำมรรคผลนิพพานให้แจ้ง แล้วจะสืบทอดพระพุทธศาสนาไปได้แล้วก็จะเป็นทายาทที่สืบทอดพระพุทธศาสนาไปได้โดยที่ไม่มีผิดโดยเจตนา เราจะเล่าจะบอกเขาได้ว่าปฏิบัติแบบไหนถึงจะศีลบริสุทธิ์ปฏิบัติแบบไหนสมาธิถึงจะเกิดปฏิบัติแบบไหนสติถึงจะเกิดแล้วปฏิบัติแบบไหนมรรคผลนิพพานถึงจะเกิด มันจะเป็นการปฏิบัติบูชาอย่างยอดเยี่ยมไม่มีปฏิบัติไม่มีสิ่งไหนที่จะบูชาพระพุทธเจ้าได้สูงสุดกว่าการปฏิบัติบูชาแล้วก็ให้ธรรมะนี้เป็นทาน ถ้าหากว่าท่านไหนไม่ประมาทเดินทางสายตรงเลยก็วันนี้คำสอนของพระพุทธเจ้านี้ยังอยู่สมบูรณ์ ยังมีพระอริยสาวกที่น้อมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติใส่ตน แล้วก็ทำมรรคผลนิพพานให้แจ้งได้ตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางถึงที่สุด ก็มีมารุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดสาย ที่น้อมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติแล้วก็เดินทางสายตรงด้วยความไม่ประมาท สามารถทำมรรคผลนิพพานให้แจ้งได้ เพราะว่าคำตรัสของพระพุทธเจ้านี้จะเป็นแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นสอง ศาสนาพระพุทธเจ้าได้ประกาศไว้ ห้าพัน ปี ก็ยังคงจะมีพระอริยสาวกที่มีอินทรีย์บารมีแก่กล้า ได้น้อมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติใส่ตน ทำมรรคผลนิพพานให้แจ้งได้ สืบทอดพระพุทธศาสนาได้ รุ่นสู่รุ่นจนกว่าจะครบ ห้าพัน ปี แต่การที่เราจะเป็นพระอริยเจ้าได้อย่างเงี้ย พระพุทธองค์ได้ตรัสว่าพระโสดาบันเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์ สมาธิเล็กน้อย ปัญญาเล็กน้อย พระสกทามีเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์ สมาธิปานกลาง ปัญญาเล็กน้อย พระอนาคามีเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์ สมาธิสมบูรณ์ ปัญญาปานกลาง พระอรหันต์เนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์ สมาธิสมบูรณ์ ปัญญาสมบูรณ์ องค์ประกอบมันต้องเพียบพร้อมอย่างนี้ มันถึงจะห้ำหั่นกิเลสตัณหาอวิชชาได้ ถ้าหากองค์ประกอบไม่พร้อม มันก็จะเป็นกับบุญแล้วก็บาป มันก็จะยังต้องกลับมาเสวยบุญและบาป เพราะว่ามันละอวิชชาไม่ได้ มันละนันทิไม่ได้ มันละความเพลิดเพลินไม่ได้ แต่ถ้าเรามาเดินอยู่ในคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ย มันจะสามารถละความเพลิดเพลินได้ ละความหลงได้ ละอวิชชาได้ ละอุปทานขันธ์ห้าได้ ด้วยกำลังศีลสมาธิปัญญาของแต่ละรอบ แต่ละรอบ แต่ละรอบ แบบพระโสดาบันก็อย่าง แบบพระสกทามีก็อย่าง แบบพระอนาคามีก็อย่าง แบบพระอรหันต์ก็อย่าง แต่ทำเหมือนเดิม เมื่อมันละเอียดลงละเอียดลง มันจะค่อยๆเข้าใจมากขึ้น มันจะค่อยๆถอนได้มากขึ้น ทำเหมือนเดิม เคยได้พระโสดาบันยังไง ก็ทำย้ำแล้วย้ำอีก ย้ำแล้วย้ำอีก มันจะค่อยๆละเอียดลง ให้เราพิจารณาศีลของเราอยู่ทุกๆวัน ว่าเรารักษาศีลอะไร มักน้อย สันโดษ อยู่ง่าย กินง่าย ตามสถานะของตนของตนอย่างนี้ แล้วในระหว่างวันที่เราเดินอยู่ ยืนอยู่ นั่งอยู่ นอนอยู่ รู้ลมหายใจเข้ายาว รู้ลมหายใจออกยาว สลับกับเก็บกวาดวัด ดูแลเสนาอาสนะที่มันผุพังซ่อมแซม มีความรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบัน แบ่งเวลามาศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าพระไตรปิฎก แล้วก็น้อมมาใส่ตน ทำหมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้ จากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นปี จากปีเป็นหลายๆปีอย่างเงี้ย เมื่อเราสร้างเหตุถูกเนี่ย ผลมันจะถูก มันจะค่อยๆละเอียดลง มันจะค่อยๆเข้าใจ มันจะค่อยๆนุ่มลึกไปตามอันดับ ตามอันดับ มันจะค่อยๆเข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้า เปรียบดังเหมือนมหาสมุทรอย่างเงี้ย มันจะค่อยๆนุ่มลึกไปตามอันดับอันดับ มันจะไม่ได้โกกชันลงไปทีเดียว แต่ต่อไปอย่างเงี้ย ศีลหยาบเราก็จะสมบูรณ์ กรรมบทสิบเราก็จะสมบูรณ์ สติเรามันก็จะตั้งมั่น แล้วก็สัมมาสมาธิมันก็จะเกิด ปัญญาที่มันผ่องใสที่มันไม่มีนิวรณ์ที่เราไม่ไปรับเรื่องอกุศลเข้ามา เราไม่ไปดูในสิ่งที่ควรไม่ดู ไม่ไปฟังในสิ่งที่ควรไม่ฟัง เราดูเฉพาะสิ่งที่ควรดู ฟังเฉพาะสิ่งที่ควรฟัง ที่ไม่ให้มันเป็นข้าศึกกับ การประพฤติพรหมจรรย์อย่างเงี้ย ต่อต่อไปอย่างเงี้ย มันจะรู้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างนี้ตามความเป็นจริงดังที่พระองค์ได้แสดงไว้ ว่าการเกิดนี่ก็เป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากของที่รักก็เป็นทุกข์ เศร้าโศกเสียใจก็เป็นทุกข์ ของที่ไม่สมปรารถนาก็เป็นทุกข์ ของที่ไม่สามารถบังคับบัญชาได้ก็เป็นทุกข์ มันเป็นทุกข์ มันเป็นอนัตตา ที่มันไม่สามารถทนอยู่ได้ มันเข้ามารู้เห็นตามความเป็นจริง ด้วยกำลังศีลสมาธิปัญญาที่เราเป็นผู้เดินตามอย่างเงี้ย เมื่อเราสร้างเหตุถูก ผลมันจะต้องถูก เราอย่ามัวไปเสียเวลากับเรื่องอื่นๆอีกเลย เมื่อกำลังศีลสมาธิปัญญามันแก่รอบแก่รอบ มันจะค่อยๆวาง ค่อยๆวาง ค่อยๆวาง เมื่อมันวางได้ถึงที่สุด มันจะมีญาณอย่างรู้เกิดขึ้นว่า ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว เราจะแจ่มแจ้งในธาตุสี่ เราจะแจ่มแจ้งในอุปาทานขันธ์ห้า เราจะแจ่มแจ้งในอวิชชา เราจะรู้เห็นโลกนี้ตามความเป็นจริง มันจะเห็นดินก็สักแต่ว่าดิน น้ำก็สักแต่ว่าน้ำ ไฟก็สักแต่ว่าไฟ ลมก็สักแต่ว่าลม มันไม่ได้เห็นเป็นสัตว์บุคคลเหล่าเขา มันอิสระจากทั้งสุข อิสระจากทั้งทุกข์ อิสระจากทั้งสรรเสริญ อิสระจากทั้งนินทา เราจะลอยบุญลอยบาปแล้วเราจะข้ามฝั่งออกจากวัฏฏะสงสารไปได้ในชาติปัจจุบันนี้แล้วสิ่งไหนเราทำได้เราก็ทำตามสติกำลังของเราจนกว่าร่างกายนี้มันจะแตกสลายทับถมผืนแผ่นดินหาประโยชน์อะไรไม่ได้ ผู้ใดถ้าอัธยาศัยคล้ายคลึงกันเขาได้ยินได้ฟังเขาน้อมมาใส่ตนเขาจะรู้เห็นได้ตัวของเขาเอง ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็จะเห็นตถาคตพระพุทธเจ้าไม่ได้ไปไหนพระธรรมไม่ได้ไปไหนพระสงฆ์ไม่ได้ไปไหนคำตัดของพระพุทธเจ้าจะเป็นแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นแล้วก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับกาลเวลาวันนี้ก็สาธุโมทนาบุญด้วยนะ